3วิธีการหารายได้เสริมที่น้องๆไม่ควรทำนะ เพราะว่าอาจจะทำให้น้องๆเนี่ยสูญเสียเงินแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับ WaanJingJing มีจริงสองจริงนะคะ ช่วงนี้น้องๆคนไหนกำลังหารายได้เสริม หาเงินกันอยู่หรือเปล่าคะพี่หวานบอกเลยว่ามี 3 สิ่งนะคะที่น้องๆไม่ควรทำนะคะ เพราะว่ามันผิดกฎหมายหรือไม่ก็อาจจะโดนโกงไปเลยก็ได้นะคะจะมีอะไรบ้างนะคะ กดไลค์แล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการรับจ้างเปิดบัญชีค่ะ ซึ่งการรับจ้างเปิดบัญชีพี่หวานบอกเลยว่า แม้กระทั่งคนที่เราไว้ใจเพื่อนหรือว่าคนแถวบ้านมาจ้างให้เราเปิดบัญชีนะคะ หรือแม้กระทั่งคนไม่รู้จักก็มีนะ เราไม่ควรไปเปิดให้เขานะคะ น้องๆรู้ไหมว่ามันผิดกฎหมายนะคะ และอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเขาเอาบัญชีของเราไปผิดกฎหมายไปฉ้อโกงต่างๆนะคะ หรือไปฟอกเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราเนี่ยก็จะผิดไปด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดถึงตอนนั้นเนี่ยน้องๆไม่สามารถมาอ้างได้นะคะ ว่าฉันไม่เกี่ยวเขาแค่จ้างฉันเปิดบัญชี อันนี้อ้างไม่ได้แน่นอนเพราะมันผิดกฎหมายอยู่นะคะ อาจจะโดนเกี่ยวโยงกับการทำผิดของเขาก็ได้นะคะ พี่หวานก็แนะนำว่าต่อให้เป็นคนไม่รู้จักหรือว่ารู้จักเราก็ไม่ควรที่จะไปเปิดให้เขานะคะ ซึ่งเขาอาจจะมีเหตุผล108มาอ้างกับเราก็ได้นะคะ ว่าแบบเขาขายของออนไลน์เขาไม่อยากโดนภาษีเยอะแยะเขาต้องเปิดบัญชี อีกบัญชีนึงซึ่งไม่ใช่ชื่อบัญชีตัวเอง อันนี้เราก็ไม่ควรนะคะ เพราะเขาเนี่ยควรจะไปจัดการบัญชีของเขาเองนะคะ เราอย่าเอาตัวเองนะคะไปเกี่ยวข้องนะคะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาเอาบัญชีเราไปทำอะไรนะคะ และอย่างที่2ที่ไม่ควรทำนะคะก็คือการเล่นเกมพนันต่างๆค่ะ แม้จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเกม เกมยิงปลา เกมสล็อต เกมอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ทั้งหมดนี้มันคือการพนันค่ะ ซึ่งครั้งแรกๆเนี่ยมันเป็นเหมือนกันหมดเลยค่ะ เขาก็จะให้น้องๆชนะค่ะ เพื่อให้น้องๆรู้สึกตื่นเต้นดีใจฉันได้เงินนะมันเป็นกลยุทธ์ของเขานะคะ เพราะร่างกายคนเราอะสมองของคนเราอะพอเราได้เงินเราจะรู้สึกว่าอยากเล่นอีก อยากได้อีก อยากได้เพิ่มอีกนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยติดแล้วก็ไปเล่นต่อนะคะ และหลังๆเราก็จะเสียเงิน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 นะคะ อันนี้มีข่าวเยอะแยะมากมายนะคะว่าเสียเงินจากการพนันเยอะแยะเลยนะวันนี้การพนันมันแบบมาอยู่ใกล้มือเราง่ายมากๆนะคะ เพราะเขาเปลี่ยนจากการที่ใช้คำว่าพนันมาเป็นเกมขึ้นต้นด้วยเกม เกมยิงปลา เกมนู่นเกมนี่นะคะ มันจึงทำให้คนเนี่ยเข้าไปใช้ไปเล่นกันง่ายมากขึ้นนะคะ ก็ยังไงนะคะ แนะนำว่าอย่าไปเล่นเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดผลดีกับชีวิตแน่นอน มีหลายคนนะคะที่ ชีวิตเจ๊งเพราะการพนันมาเยอะมากๆนะคะ ถึงขั้นจะต้องไปขโมยของหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่3นะคะ อย่าเชื่องานในเพจ Facebook ปลอมมากเกินไปนะคะ เพราะว่าอันนี้เตือนจริงๆ มันเป็นเรื่องจริงเลยนะคะ มีกลุ่มคนหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีคนไทยอยู่ในนั้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพี่หวานเห็นเนี่ยก็จะมีชาวต่างชาติร่วมด้วยนะคะ เขาขโมยรูปปกของพี่หวานน่ะเอาไป ลงโฆษณาใน Facebook นะคะ เพื่อหลอกคนว่ามาทำงานกับฉันนะคะ หาเงินได้ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่มือถือเครื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือเพจพวกนี้นะคะ หลอกลวงทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือที่สังเกตได้ก็คือ ไม่ได้ใช้รูปตัวเองแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่ามาขโมยปกคลิปพี่หวานนะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปพี่หวานในตอนปัจจุบันเนี่ย จะเห็นได้ว่าพี่หวานเริ่มใส่ลายน้ำเริ่มมีแบบอะไรเขียนบอกนะคะ ที่ปกนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ทำให้ปกมันดูรกนะ แต่ว่าพี่หวานอยากหยุดคนที่ขโมยรูปพี่หวานไปหลอกคนอื่นนะคะถ้าเกิดใครที่เห็นรูปพี่หวานในเพจอื่นที่ไม่ใช่หวานจริง ๆนะคะ ก็รู้ไว้เลยว่าเพจนี้หลอกลวงนะคะ ไปกดรายงานให้ทีนะคะ รายงานเพจนั้นนะ ซึ่งวิธีการดูเพจพวกนี้นะคะก็คือชื่อของเขาค่ะ ชื่อเพจจะแบบแปลกประหลาดอะไรก็ไม่รู้นะคะพอเข้าไปดูเนี่ยคนกดไลค์เพจก็น้อยมากๆนะอีกอย่างก็คือถ้าเกิดทักเข้าไปเนี่ยพยายามจะขอ ID Line ขอเบอร์โทรศัพท์เรานะคะเขาจะพยายามขอ ID เราจริงๆนะคะพี่หวานเคยทักแต่ว่าอย่าหลงเชื่อให้ไปนะคะ มันอาจจะทำให้สูญเสียเงินเขาอาจจะแฮ็กข้อมูลของเราแฮ็กระบบธนาคารของเราได้เลยนะคะ ก็ยังไง 3 สิ่งนี้พี่หวานบอกเลยว่า ไม่ควรทำนะคะ วันนี้พี่หวานก็ขอตัวลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย